จากการสำรวจอาการปวดที่พบได้จากภาวะกระดูกและข้อเสื่อม อันดับต้นๆที่พบได้บ่อยในปัจจุบันไล่ตั้งแต่คอ บ่า ไหล่ หลัง และเข่าตามลำดับค่ะ ลองสังเกตกันดูนะคะว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาอาการปวดตึงเกร็งอย่างต่อเนื่องบริเวณกล้ามเนื้อคอ บ่า หลังอยู่หรือเปล่า เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเสื่อมของหมอนรองกระดูกได้ค่ะ ภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมเคยถูกเข้าใจว่าเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในผู้สูงวัยใช่ไหมคะ แต่ทราบไหมคะว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยนำไปสู่การเกิดภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมในคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ เช่นการก้มหน้าดูสมาร์ทโฟนนานๆ การนั่งในท่าเดิมนานๆ น้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงการยกของหนัก ล้วนแล้วแต่นำไปสู่ภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมได้ทั้งสิ้นค่ะ หมอนรองกระดูกเป็นบริเวณที่คั่นอยู่ระหว่างปล้องกระดูกคอไปจนถึงสันหลังค่ะ หมอนรองกระดูกทำหน้าที่ในการพยุงน้ำหนักและพยุงโครงสร้างของร่างกาย เป็นอวัยวะที่สามารถเคลื่อนไหวได้รอบทิศทาง ทำให้มนุษย์เราสามารถก้มเงยและหมุนคอได้ จึงทำหน้าที่สะสมอย่างต่อเนื่องและทำงานหนัก นำไปสู่ความเสื่อมและการบาดเจ็บได้ง่ายด้วยค่ะ สัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อม จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกันค่ะ ในระยะเริ่มแรกจะมีอาการปวดบริเวณคอและหลังอย่างต่อเนื่อง บางครั้งอาจจะเป็นซ้ำๆหายๆ และเป็นต่อเนื่องยาวนานขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในระยะถัดมาก็จะเริ่มมีการปลิ้นของหมอนรองกระดูกออกมากดทับเส้นประสาทรับความรู้สึกรอบๆค่ะ เมื่อกดทับเส้นประสาทรับความรู้สึกจะทำให้ผู้ที่มีภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมนั้น มีอาการปวดร้าวและชาด้วย เช่น การปวดร้าวบริเวณคอไปถึงแขน และการปวดร้าวจากหลังไปถึงขาค่ะ และในระยะสุดท้ายระยะที่ 3 จัดเป็นระยะที่ถือว่ามีความรุนแรงและอันตรายมากที่สุดค่ะ เพราะระยะนี้จะมีการกดทับของหมอนรองกระดูกที่เส้นประสาทรับความรู้สึกต่อเนื่องเป็นเวลานานๆ นำไปสู่อาการปวด ร้าว ชา และอ่อนแรงได้ จนในท้ายที่สุดอาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บของเส้นประสาท และทำให้เกิดการพิการได้ค่ะ ส่วนใหญ่เมื่อคนไข้มีภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อม จะเข้ามาด้วยอาการปวดตั้งแต่ต้นคอถึงสะบักค่ะ โดยทั่วไปแล้วก็จะเริ่มจากการให้รับประทานยาบรรเทาอาการปวดลดการอักเสบ ร่วมกับการประคบร้อนเพิ่มการไหลเวียนเลือด แล้วก็ทำกายบริหารยืดเหยียด เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อบริเวณนั้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าไปสู่สภาวะที่มีความเสื่อมของหมอนรองกระดูกถึงขั้นหมอนรองกระดูกแตกและกดทับเส้นประสาทแล้ว อาจจะต้องพบแพทย์เพื่อทำการผ่าตัดเปลี่ยนหมอนรองกระดูกเทียม ซึ่งจะนำไปสู่ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้น และโรคแทรกซ้อน ภาวะแทรกซ้อนหลังการพักฟื้นด้วยค่ะ ความเสื่อมของหมอนรองกระดูกมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเคลื่อนไหวของกระดูกและข้อต่อค่ะ เพราะอวัยวะหมอนรองกระดูกทำหน้าที่พยุงรับน้ำหนัก และควบคุมทิศทางในการเคลื่อนไหว ดังนั้นหากมีความเสื่อมและบาดเจ็บของหมอนรองกระดูก ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวผิดปกติไปด้วยค่ะ ดังนั้นการปรับพฤติกรรม รวมถึงชะลอความเสื่อมบรรเทาอาการปวด เสริมความแข็งแรงของกระดูกและข้อต่อไปพร้อมๆกัน จะช่วยบรรเทาปัญหาเหล่านี้ได้อย่างตรงจุดค่ะ